สวัสดีค่ะ กำลังเตรียมงานอยู่นะคะเพื่อนๆ ริวปลาเพิ่งเสร็จแล้วก็ ทาซอส ทาซอสแล้วก็เอาปลาใส่ถุง เพื่อจะเตรียมลงในกล่องข้าว ฝนลงเม็ดนิดหน่อย หวังว่าจะไม่ตกแรงตอนไปส่งงานไปส่งข้าว ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บางทีก็ตอบคอมเมนต์ช้าก็ต้องขออภัย บางทีก็ นอนพักผ่อนก่อนตื่นมาแล้วค่อย ก็ค่อยตอบนะคะ เนี่ยใส่ถุงแบบนี้ เสียงฝนตก ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสาม ตีสามครึ่ง เดี๋ยวรีบทำแล้วก็จะเอาข้าวไปส่งประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ ตื่นมาก็ มากริวปลาร้อนๆหุงข้าวร้อนๆ โอ้ถ้าเสียงประมาณนี้น่าจะตกใช้ได้แล้วแหละฝน ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รีบอยู่รีบ ก็จะเสร็จ ถ้าทำช้าก็โน่นละ เกือบตีห้ากว่าจะได้ออกไปส่ง ไปเสร็จเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถอีก รีบออกไปเร็วๆเพราะว่าจะได้มีที่จอดรถ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เขียนบิล เขียนบิลว่าทำกี่กล่อง แล้วก็ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ เวลา เวลาหมดหรือไม่หมดเราจะได้รู้ พอวันรุ่งขึ้นเราไป เราก็จะไปดูบิลว่า หมดกี่กล่อง เหลือกี่กล่องอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปส่งข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า